บริษัทสตาร์ทอัพที่มีชื่อว่า Avegant เปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะต้นแบบรุ่นใหม่ จะทำให้ผู้สวมใส่นั้นมองเห็นโลกเสมือนจริง โดยบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Apple และ Meta Amazon หรือ Microsoft กำลังพัฒนาอยู่นั้นควรทำงานในรูปแบบใดนะ บริษัทสตาร์ทอัพ Avegant นั้นเขาทำให้ดูค่ะ แว่นตานี้นะคะจะช่วยให้ผู้สวมใส่สามารถชมวิดีโอ สร้างวัตถุ AR จำลองการวางบนพื้นผิวตรงหน้า และก็แจ้งเตือนเส้นทางในการเดินทาง แจ้งข้อความเตือนต่างๆ และอื่นๆได้อีกมากมายเลย เอ็ดเวิร์ด ทัง ซึ่งเป็น CEO ของ Avegant กล่าวว่า จุดเด่นของแว่นตาอัจฉริยะที่พัฒนาขึ้นคือ จะใช้เทคโนโลยีแผงหน้าจอ LED เป็นเลนส์ค่ะ และ body จะมีน้ำหนักเบากว่าอุปกรณ์ AR หรือ VR แบบสวมศีรษะ ที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลายรายกำลังพัฒนา อย่างเช่น HoloLens ของ Microsoft EcoFrames ของ Amazon หรือ Ray-Ban Stories ของ Facebook ซะอีก
ตอนแรกสุดเนี่ยก็คือครอบหัวออกมานี่เดินไปไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่านะก็มีอุปกรณ์อะไรกันต่างๆเนี่ยที่รู้สึกว่ามันจะเกะกะไปหมดนะครับแต่
<chuckles>
Avegant ครับคือต้องการเข้ามาช่วยบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ครับเพราะว่าแว่นที่เขาทำเนี่ยนะครับสามารถจะใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นฮะแล้วไอ้ตรง
สวยมากเออ
เลนส์นี่คือว่าเป็นจอ LED ด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาครับแล้วก็ชาร์จได้เร็วครับตัวจอเองเนี่ยแสดงผลเนี่ยเป็นจอแบบใหม่ครับมีความบางยิ่งกว่าดินสอนะฮะน้ำหนักน้อยกว่าลวดเสียบกระดาษครับแล้วก็สามารถปรับให้เข้ากับแว่นอัจฉริยะเกือบทุกยี่ห้อนะครับเพื่อแสดงผล
เออ อืม อืม
AR ให้กับคนที่ใส่แว่นเอ๊ะดูท่าเหมือนกับว่าออกมาพูดแบบนี้นะคุณตาเอ๊ะเหมือนว่าบอกเหมือนจะบอกไอ้บริษัทที่พี่ว่าหรือเปล่านะ
เป็นไง
Microsoft Amazon Facebook ซื้อฉันไหมเนี่ยนี่ฉันมี
เออ เออ
มาซื้อฉันไหม
มาซื้อฉันสิ
พอใส่เนี่ยมันเหมือนกับเหมือนคราวนี้เหมือนสายลับเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่รู้สึกว่าเรามีอุปกรณ์อะไรมากมายแล้วก็คิดว่าไอ้ตัวที่เป็นจอยสติ๊กใช่ไหมฮะก็อาจจะ
อืม
มีการเป็นเจลหรือว่าเป็นแผ่นอะไรบางๆเนี่ยปิดที่มืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้รู้สึกว่าใช้ชีวิตกับมันโดยที่เราไม่ได้เหมือนหิ้วอะไรไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะสวยด้วยดีด้วยนะสนใจไหมบริษัทใหญ่ทั้งหลาย
สนใจไหม เป็นแว่นใสๆด้วยใช่ไหม
แหม
ใส่ได้เล่น VR แล้วก็อยู่ในโลกจริงได้ด้วย